สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาแกะกล่องสุ่มนะคะ น้อง Baby three นะคะ 4 รุ่นนะคะ จะเป็นน้อง Baby three V3 นะคะ รุ่นที่เป็น 50% นะคะ กล่องแรกของเรา น้องจะมีทั้งหมด 12 แบบกับ1 Secret นะคะ กล่องแรกของเรานะคะ เราเปิดเช็คการ์ดหน้าไลน์ไปแล้วนะคะ ลองมาทายกันนะคะว่าเราได้น้องตัวไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้น้องตัวไหน ซองของน้องจะเป็นสีชมพูนะคะ แกะกันเลยค่ะ เปิดกันเลย เราได้น้องช้างนะคะ น้องช้างตากิ้งนะคะ น้องช้างตากิ้ง 360 ค่ะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ น้องขนนุ่มมากๆเลยค่ะ หน้าผากน้องจะเป็นสีฟ้านะคะ ตัวน้องจะเป็นสีฟ้า เดี๋ยวเรามาดูในกล่องนะคะ ในกล่องจะเป็นการ์ดของน้องนะคะ การ์ดของน้องช้างนะคะ น้องจะเป็นรุ่น 50% นะคะ V3 รุ่นใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องต่อไปนะคะ กล่องต่อไปจะเป็นอะไร กล่องต่อไปจะเป็นน้อง Baby three ไซอิ๋วนะคะ กล่องนี้นะคะเป็นกล่องใหม่เราสั่งมาลุ้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาทายกันนะคะว่าเราจะได้น้องตัวไหน น้องมีทั้งหมด 8 แบบกับ1 Secret นะคะ เรามาลุ้นกันนะคะ มาทายกันนะคะว่าเราจะได้น้องตัวไหนนะคะ เรามาแกะกันเลยค่ะ เรามาเปิดกล่องน้องเลยนะคะ การ์ดน้องแลบออกมา ซองน้องจะเป็นสีเหลืองนะคะ เรามาแกะกันเลยค่ะ เราได้น้องม้านะคะ น้องม้าตาพิเศษค่ะ เป็นตาน้ำด้วยนะคะ น้องม้าตาน้ำค่ะ เราได้ตาพิเศษด้วยค่ะ ดีใจมากๆเลยค่ะ เหม่งสีม่วงนะคะ ตาพิเศษ เหม่งสีม่วง น้องขนนุ่มนะคะ น้องมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ การ์ดของน้องนะคะ น้องม้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นต่อไปนะคะ กล่องต่อไปนะคะ Baby Three ตรุษจีนนะคะ Baby Three ตรุษจีนจะเป็นกล่องสีแดงนะคะ หน้ากล่องจะเป็นรูปอาหมวย กล่องนี้เป็นกล่องใหม่นะคะ เราสั่งมาลุ้นเอง น้องมีทั้งหมด 8 แบบกับ2 secret นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะ เรามาแกะกล่องกันเลย เรามาทายกันนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าเราจะได้น้องตัวไหน อุ้ย การ์ดออกมาค่ะ น่าจะเห็นกันแล้วนะคะว่าเราได้น้องตัวไหน เดี๋ยวเรามาเช็คตานะคะ ได้น้องงูผู้หญิงนะคะ ได้น้องงูผู้หญิงสีเขียวนะคะ ตากิ้งซ้ายขวานะคะ น้องมีกลิ่นหอมนะคะ การ์ดน้องนะคะกับตัวน้อง การ์ดกลับหัวอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกล่องต่อไปนะคะ กล่องต่อไปจะเป็นกล่องสุดท้ายนะคะ จะเป็นน้อง Baby Three คริสต์มาสนะคะ คริสต์มาสเพิ่งผ่านไปตรุษจีนกำลังมานะคะ เดี๋ยวเรามาทายกันนะคะว่าในกล่องนี้ของเราจะเป็นน้องตัวไหนนะคะ น้องจะมีทั้งหมด 8 แบบกับ2 secret นะคะ มีตัวเซอร์ไพรส์1ตัว มี secret 1ตัวนะคะ ตัวนี้เราเปิดเช็คหน้าไลฟ์ไปแล้วนะคะ เช็คการ์ดนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เช็คตา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าเราได้น้องตัวไหน เราแกะกันเลยนะคะ มาทายกันนะคะว่าเราจะได้น้องตัวไหน เราได้น้องซานตาคลอสค่ะ ตาพิเศษนะคะ ตาพิเศษ2สีนะคะ เราได้ซานต้านะคะ น้องน่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นตัวที่เราอยากได้นะคะซานตาคลอส ด้านหลังของน้องนะคะ Baby three คริสต์มาสเราก็ได้ซานตาคลอสแล้วค่ะ Baby three ทุกรุ่นนะคะ ทุกคอน่ารักมากๆเลยค่ะ เราชอบนะคะ ผู้ชมว่ารุ่นไหนน่ารักกว่ากันคะ ส่วนตัวเรานะคะ เราคิดว่า น่ารักทุกตัว น่ารักทุกแบบนะคะ น่ารักคนละอย่าง ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ